สวัสดีครับ ผมทำ YouTube ใหม่นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาพาทัวร์บ้านผม ผม ผมบอกไปแล้วว่าผม เพิ่งทำชแนลใหม่ครับ ไปดูบ้านผมกันเลย นี่ครับบ้านผม แล้วนี่ก็แม่ผมครับ นี่ครับบ้านผม นี่คือที่ทำกับข้าวครับ พาไปดูข้างบนกันเลยครับ นี่คือทีวี นี่ครับ บ้านผม นี่แค่นี้ มีพัดลมตรงนี้ ข้างในก็มืดเหลือเกินของผม ขอเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับคอมผม ผมใช้แท็บเล็ตถ่ายนะครับ นี่ครับ ดู สุดยอดครับ ไปครับ ขอปิดไฟในห้องก่อนนะครับ นี่ครับบ้านผม จบแล้วครับ บ๊ายบาย